To your channel.
อะไรนะ
ผมไปแจ้งพระเจ้าก่อนเงิน rollback
เออต้องแจ้งพระเจ้าเงิน rollback ใช่ใช่ต้องแจ้งพระเจ้า
เอามาสักตากันโอ้โห
2 ล้านปะล่ะ
ตีอะไรวะเนี่ย
สักล้านไหมล่ะ
ไม่มีตังค์
สักล้านไหมเอาดิ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
อ่ะ 500,000นะ 500,000 500,000
อ่ะ500,000ไม้เดียวผมไปฟาร์มต่อนะ
อ่ะมึงเอาอะไร
โอ้ ตายเฮียอะไรเนี่ย
อะไร มึงเอาอะไร
นี่ เอา อ่ะลุงว่าอะไรมา
มึงเอาดิมึงเอาก่อน
แดงอะแดง500,000มีค่าน้ำไหมเนี่ยกินกันเองน่ะ
อ่ะแดง 500,000 ไม่มีค่าน้ำไม่มีนะแทงกันเอง
อ่ะโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวหาจ้องห้องแจ้งบักกัน
ทำไมผมมาอยู่ที่เนี่ยตอนแรกออกไปแล้ว
rollback rollback
โอ้โหโอเค
เก้าโอ้
มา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 
ต่อเลยลุงต่อเลย
หกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่ง
โอ้ อ่ะตอนนี้ใครเลือกอะ
เอามึงจะแทงไหมหรือว่ายังไง
เอา เอาเพ500,000
เพ500,000
โอ้ อย่าบอกนะแปดหลังเก้าหลังแปดหลังเก้าหลังแปดหลังเก้าหลังโอ้โอ้โอ้สวย
กูว่าเสมอ
อ้าวเจ็ดแปด โอ้
อ้าวบอแดก
โอเค
แล้วก็แปดแปดมีแปด
<laughs> โอเคหนึ่งก็แดก
โอ้โห
หกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่ง
มามาอีกไม้มาอีกไม้มา
อ่าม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 า เอาอะไร
เอาเพอะ เพ
ไหลเชี่ยวแบงเกอร์ไหลเชี่ยว
เฮ้ยลุงมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แบงเกอร์ไหลเชี่ยว
เห็นมา สวยเต็ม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 สวย สวยไม่มีทางขึ้นไม่เคยขึ้น
อุ้ยเฮีย โอเค
สวยเลข88ลุง88 88
ผมขออนุญาตนั่งดูเลย
นะคะขายกันน้อยแบบนี้
เอาอะไรเอาอะไร
ใครเลือกอะ
เอาอะไร
เอาแบงค์อะเอาแบงค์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  ค้าขายกันหน่อยแบบนี้ เอาถ้าลุงให้ผมเลือกมันก็ยาวเลยนี่ปิงปองยาวเลยเนี่ย
ไม่มีค่าน้ำครับ
แบงค์หวาน
ทำไมมันกลับมาเกิดที่เนี่ยครับ
ๆมัน rollback พี่มัน rollback
มัน rollback ตาม
เฮ้ย
แปดจุดแปดจุดเจ็ดไป
ขึ้นมา
สองแต้ม
สวย เต็ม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 
ป๊อกแปด
สวย 88ครับลุง88
ร้านหนึ่งดีกว่าร้านหนึ่งดีกว่าไอ้เหี้ยร้านหนึ่งดีกว่าไหม
cs over.com ตาตอม อุ้ยลุง500,000 พอแล้วตัง
เออร้านหนึ่งไปเลย
เอางี้500,000พอลุง500,000จริงๆงบน้อยจริงๆอ่ะเอาเพ500,000ลุงเพ500,000งบน้อยจริงงบน้อยจริง
เอาอะไรเอาอะไร
พี่มาเล่นกันอย่างนี้โตซังกับก้าซังไม่บ่นเหรอครับ
ครับพี่ 89 89 89 89เกินไปแต้มหนึ่งมาโจแปดมาแปดหลัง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 
โอ้โห
จั่วไหมจั่วดิจั่วดิ
อืม
661 61
อ่ะตอนนี้ให้ลุงเลือกอ่ะ
อ่าได้ได้ได้ เอาเพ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 
เอาเลยลงเอาเลยลงเลยลงเลยลงเลย หลวงพี่หัวฟ้ามีตังค์ให้สัก2-3 พันไหมพี่
ฮะ
มีตังค์ให้แลก2-3 พันไหมพี่
ทำอะไรสองสามพัน
ลงโต๊ะพี่ลงโต๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลข 88พี่ผมเลข88
ก็ เดี๋ยวให้ลงโต๊ะเดี๋ยวนี้ลงให้อะเอาไหมล่ะ
อ่าพี่คิดมาคิดมาพี่ลุงอะไรลุงเอาเพใช่ไหม
เพเพเพ
ก็กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ผมเลข88พี่ สวยแปดโอ้
นะ 2,000
จั่วห้าไปจั่วห้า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  โอ้
จั่วเจ็ดด้วยเฮียประเด็น
สี่ห้าหกสี่ห้าหก
อ้าว หกเอ็ดหกเอ็ด
มันใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะลุงอะไรอ่ะลุงเลือกเลย
เอาเพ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 
อ่าได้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 
<laughs> สงครามนี้ฉันดูอย่างเดียวดีกว่า ว้า
ไม่น่าใช่แล้วเนี่ย ผมเพนะผมแบงค์นะ
เพเพเพ
อย่าบอกนะว่าเออ สวย
อ้าวเก้าเข้า
สวย
ไม่ก็แปดบอร์ด
สวย สวยเต็ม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 
มึงดูจั่วแปด
เพลเยอร์
นิ่ง
ไป
หกแต้ม
ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
หกว่ะ สัตว์
เพลเยอร์หกแต้ม
สองสามสี่สองสามสี่สองสามสี่
เอ๊บโอ้โหบล็อก
โอ้สวย
โอ้โห
เก้าไอ้เหี้ย
888ลุง88
โอ้โห
อุ้ย
เชี่ยมาเรียงก็มา
ตามมึงแทงตามมึงแทง
พี่ชายขอตังค์หน่อยพี่88พี่เดี๋ยวผมเอาโอนให้ เลข88พี่เลข88มันต้องมีเคสมีดวงละ โอ้ยปัดเหงื่อปัดเหงื่อ โอ้ย
กระเป๋า157โอนตังมาได้
ไปน้องพี่ แบงค์ลุงแบงค์แบงค์
แบงค์แบงค์
เอางี้โอนมา14,000ไหมเดี๋ยวคืน4,000แล้วอีกหมื่นเดี๋ยวออกไปแลกให้เอา
อ่ะได้พี่ได้ได้ได้
กระเป๋า157
ผมแบงค์นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้789 789 789สวย88ครับลุง
ไอสัตว์
88ครับ เฮ้ยใจหายใจคว่ำ
จั่วป๊อกแปดเออโชคดีจังแทงต่อเลย
โอ้โห ตามเหลี่ยวตามลายอ่ะเอาเพลุงอ่ะเอาเพ อันนี้เอาเพ เฮ้ยเกือบหมดตูด มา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  เพหวานหวาน มาจบแปดสวย สวยไม่มีทางขึ้นไม่เคยเห็นว่าขึ้น สวย88ครับลุง
สัตว์กูโดนแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะลุงเลือกเปล่า ลุงเลือกเปล่า
มึงเลือกเลยมึงเลือกเลย
โอ้ย หน้านี้ลายนี้ ยากแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูตรงข้างกัน ตัวนี้เพมา เอาเพลง ผม player ผมเลข88ครับพี่ เพมาหวานหวาน
อ่ะมาแล้ว
ไปหลังเก้าหลังไปหลังเก้าหลังสวย
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
สวย เต็ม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 สวย88ครับลุง
ควยเอ้ย
88ครับ88
ล้านหนึ่งดีกว่าถ้าจะหมดตัวก็หมดมาล้านหนึ่งเลย
โอ้ลุง
โอ
ผม้
มาล้านหนึ่งเลยล้านหนึ่งเลยมึงแทงเลยเอาล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งงั้นไม่เล่นแล้วนะ
ลุงงบน้อย ลุงผม ลุงเอาอีกฮะ
งั้นไม่เล่นแล้วมึงเอาไปเลย 500,000อะ
ลุงเองดีค่อยๆไปค่อยๆไปลุง
ไม่เอาไม่เอาล้านหนึ่งไปเลยจบจบไปเลยเหี้ยมันเล่นแบบนี้ไม่หนุก
ค่อยๆไป อ่ะพี่ชายรับลุงไหม
อืม
ล้านหนึ่งไปเลย
ผมไม่ไหว
อ่ะเราคนละครึ่ง500,000ไหมล่ะพี่ชายเอาไหม
คุยกันเลยผมไม่เกี่ยวผมเป็นผู้ชมที่ดี
ผมลุงผมไม่กล้าเสี่ยงนะ
ถ้าล้านหนึ่งกูไม่เล่นแล้วนะถ้าล้านหนึ่งไม่เล่นนะ
มันศึกสองคนอ่ะมันศึกสองคนตั้งแต่แรกแล้วว่าผมไม่อยากยุ่ง
โอ้ลุงผมกลัวผมกลัว
ก็มึงได้ไปแล้วมึงได้ไปแล้วมึงแค่เสียอีก500,000ถ้ามึงได้มึงก็ได้อีกล้านหนึ่งเลยจบประเด็น
ผมกลัวผมกลัว ผมเพิ่งโดนโจรปล้นมาด้วย
โอ้โห
ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่ง500,000ลุง500,000ไปลุง500,000ไป
เออล้านหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่งอ่ะตาหนึ่งตาหนึ่งไม่กูมีอยู่ล้านหนึ่งพอดีเลย
500,000 ไปลุง 500,000ไป 500,000 ไป500,000 ไป อ่ะลุงเอาอะไรอ่ะ
ไม่มึงเลือกเลย
เว้ย ล้านหนึ่งนะ
อ่า
หนึ่งเลย
อืมเอาวะศึกนี้ใหญ่หลวง
Player
มา
โอ
Player 1 million อันนี้ลุงหมดตัวไหมเนี่ย
้ งั้นลุงเป็น banker สินะ
หมดเลย
ว้าว
มาเพมาหวานหวานเพมาหวานหวานเพมาหวานหวาน
ลุงน่าจะกินนะลุงน่าจะได้7 แต้ม
สามลูกสามลูก มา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  ก้าวหลังไปหลังก้าวหลังไปหลังโอ้
หุย หุย
ได้อยู่ได้อยู่ตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆอุ้ย
อุ้ย หรือว่าเสมอ
789 789 789
เอ
เฮ้ย
อ เหี้ย
เว้ย
โอเค
61 61
ลุงลุงกิน
ไปลุง500,000ต่อดีกว่าไปลุง500,000 ต่อดีกว่าไป
อ่า เอ้ยมึงให้กูมา500,000อีก500,000ไอ้สัตว์
เอาโอนผิดโอนผิดโอนผิด
เอา เอา
โอนผิดนิดหน่อยเอง อ่ะตอนนี้เอาอะไรลุงอ่ะ
Player
อ่ะได้
เอาว่ะ
500,000นะ
อืม
แบงค์มาลูกสองลูกสองลูกสอง
โอ้โห
ได้อยู่
โอ้โห
โอ้ โดนว่ะ
โอ้โห
หกเอ็ดหกเอ็ด
ศึกนี้ใหญ่หลวง
โดนแล้วนะป่ะ อ่ะลุงเลือกเลย
อ่า มันคงไม่ฟันปลาหรอกแดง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 
แดง500นะ น้ำเงินหวานหวาน
กูคิดว่า player ว่ะรอบเนี้ยแต่อยากลองดู
สวยเปิดสวยเปิดสวย หลังสว
โอ้โห
โอ้โหสัตว์กูว่าแล้วต้อง player
ย 88 ฮะ88หน้าสวยหลังสวยนี่ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
อ่ะตามมึงตามมึง
โอ้โห ลายเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ลายแบบนี้
เป็นผู้ชมที่ดีสู้ๆแล้วกันนะทั้งสอง
โอ้ แบงเกอร์
เอาวะ
แบงค์500,000
ทำไมรู้สึกตานี้มันเสมอนะ
แบงค์มาแบงค์มาหวานหวานหวานแบงค์หวานหวานแบงค์หวานหวาน แบงค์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 เต็มไป โอ้ยตัวสอง นั่นแหละ นั่นแหละ เต็ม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 
ออกแปด
สวย 88ครับลุง88ไอเรียกลุงอะไรเนี่ยลุงเลยอ่ะ
โอ้โห
Player player player
ได้ฮะ ลุงเพใช่ไหม
เออ
หวานหวาน ห้าหลัง สวยสวยห้ามาสี่มาห้ามา โอ้
โอ้โห
เสมอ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 เต็ม
โอ้โห
โอ้ ย อะ
หกเอ็ดหกเอ็ด
โอเค อ่ะลุงเลือกเลยลุง
เอาเป็น Banker
โอเค
เอาวะแดงไหลเชี่ยวสินะ
เพมาตอนนี้เพมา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 
เชื่อเป็นคนชมก็สนุกนะเนี่ย
เพมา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  เพหวานหวานเพหวานหวาน
Banker ไหลเชี่ยวมึงดู
นั่นแหละ
แปดกัดมึงดูแปดอุ้ย
โอ้โ
สวย
เหี้ยไอสัตว์
ห โอ้โห
เหี้ย
อ่ะลุงเลือกเล
กินกันไม่ลงว่ะกินกันไม่
ย
เย็ดเค
ลุงเลือกเลยฮะ
ลง
เหี้ย
ลุงเลือกเลย
เอา player player
อ่ะได้ฮะ
สัตว์เอ้ย
แดงไหลเชี่ยวไหมครับเนี่ย
ว่า player มาถ้าเหมือนมันมา player มันจะมารอบหนึ่ง
ลุงลงเพนะ
อืม
เต็มสวย หน้าสวยหลังสวย
อ้า
โอเค
ว
เต็ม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  ได้อยู
โอเค
เอาจั่วสามพ่อมึง
่ 2 3 4 5 6 7
ปอดขู่ป๊อกเก้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แปดสว ย 8 8 นะ8 8งานดีเลยครับงานนี้อืม
อ่ะมึงแทงอ่ะมึงแทงมึงแทง เฮ้ยเพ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 กูแทงเพอ่ะ
อ่ะได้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 
กูแทงเพกูแทงเพ
ลุงเพนะ เพมาหวาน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  อ่ะลุงเอาอะไรนะลุงเอาเพนะผมแบงค์
เพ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 
สวยหน้าสวยสวย
โอ้ยเหี้ยหน้าสวยจัด
สวย
โอเค
อุ้ยอุ้ย ตัว7ตัว8
โอ้โหเหี้ยจูบอดมันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยได้อยู่โอ้ยแต้มเดิมแต้มเดิม2 3 4 5 6 7
โอ้โ
โอ
สว
หไอ้สัตว์
ย 8 8ครับ8
้ย
8งานดีงานดีต่อเลยลุง้
เว ยเหี้ยกูโดนมึงลงเลย แต่กูว่า player อ่ะกูลง player ก็ได้อ่ะ
อ่ะได
มันไม่ไหล้เชี่ยว ยาวขนาดนั้นหรอก
ลูกเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เหลืออยู่ล้านกว่าบาท
งั้นก็สองตาเนี่ย
เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
ลุงเพผมแบงค์นะ เต็มสวย สวยสวยโว้
โอ้ไอ้เหี้ย
ป๊อกเก้า
ตัวสองปะ
โอเคไอ้สัตว์3 4 5 6 ไม่ได้เหรอ
สวย 8 8 ครับลุง 8 8เอามีเรียงด้วยเหรออย่างนี้ได้สามต่อวะเนี่ย8ครับ
โกงไงกูยังไม่ได้โกงเลยสัตว์
ต่อไปอะลุงเอ้าของลุงอะ
อุ้ยมันไหลเชี่ยวอ่ะน้ำเงินนะสุดท้ายแล้วน้ำเงินหมดตัวได้ไหม
เท่าไหร่
800,000
โอ้400,000หารครึ่งไหม ลุงจะได้เล่นสองตากระจายความเสี่ยงยังไงเนี่ย5 วิเนี่ยลุงเอาไงไปหรือสี่อ่ะพูดเลยไปหรือสี่
แปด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 
ลุงไปหรือสี่ ลุงเอาเพ8นะ สวย
หมดก็หมดถ้ามันจะโชคร้ายอะไรขนาดนั้นอะ
สวย สวย
เอาไปหมดหมดไป
เต็ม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  อุ้ยได้อยู่2 3 4 5 6 7สวย8 8ครับลุง
หมด
ขอบคุณครับอาริกาโต
สัตว์ เหี้ยกูหมดอีกแล้วกูยังไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ลุงแต่พรุ่งนี้วันของลุงฟังผม tomorrow อ่ะ เรายังลืมตาขึ้นมาเจอเธออ่ะ
กูติดหนี้อยู่ 3 ล้านอะไอสัตว์ตอนเนี้ย
ผมก็เป็นหนี้โต๊ะบาร์อยู่3 ล้านเหมือนกัน
เอาดีๆลุง
เออกูเป็นหนี้อยู่3 ล้านอะ ควยเทสลากูออกอย่างวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเอ้ย หมดเงินอีกแล้วไอ้สัตว์เข้าบ่อนทุกวันหมดทุกวัน รอบนี้จะไม่เล่นอีกแล้วครับบ่อนผมสัญญาเลย ผมจะไม่เล่นอีกแล้ว ผมสัญญา ไอ้เชี่ยมันออก banker ยาวเลยสัตว์บ้าเป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ยแต่ผมยังมีเงินอยู่ในตัว200,000กว่า ไม่แต่ผมขายเทสลาครับผมขายเทสลา ขายเทสลาที่ผมได้มาจากพนันนั่นแหละขายละ มันก็เงินเร็วเนาะ เงินได้ไวอย่างเงี้ยก็ต้องธรรมดาที่มันจะหายไปเว้ย เดี๋ยวเงินเข้าแก๊งสัก20 ล้านขายเทสลา30 ล้านเงินเข้าแก๊ง20 ล้านเก็บไว้ที่ผมอีก10 ล้านเอาไปจ่ายหนี้อีก3 ล้าน เฮ้ยหนี้ผมล้านหนึ่ง โอ้ยแหลกแหลกแหลก ผมเสียมาประมาณ10 ล้านไอ้เหี้ยเกือบเข้าราคาเทสลาแล้วนะ เสียเยอะจัดผมจำได้ว่าตอนนั้นผมมีเงินลงทุน10 ล้านเว้ยแล้วผมก็ได้มาประมาณ28 ล้าน26 ล้าน ชิโร่ไม่ค่อยอยู่อ่ะเดี๋ยวผมต้องเอารถมาขายเอง เสียโคตรเยอะเลยไอ้เฮีย จะรวยบ้างไหมเนี่ย ตีไม่อยู่อ่ะ ไอ้แป๊บไปไหนวะ โทรหาแป๊บกัน ผมว่าดวงผมมันไปกับเทสลาแล้วอะ ไม่มีใครอยู่แล้วมั้ง
จริงอันนี้ได้น่าจะได้เกือบหมื่น
เดนนี่อยู่ไหมครับเดนนี่อ่ะเดนนี่อยู่ไหม
ครับ แดนนี่ แดนนี่เอาไม่อยู่นี่หว่า
เดลี่ยังไม่มาเลยครับลุง
สัตว์เอ้ย ขอเงินแดนนี่หน่อยแล้วกันไอ้เหี้ย ผักเมลอน ไอ้จุก เธอเล่ามาขายแล้วลงโต๊ะหรอกก็เฮียแล้วไม่เอาไอ้สัตว์
ลุงว่าไงครับ
มึงมีเบอร์พี่โนปะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
มึงมีเงินไหม
อยู่400,000ครับ
มึงไป
ถ้าขายของแล้วก็ได้ประมาณล้านกว่าครับ
มึงฝากบอกพี่โนให้ด้วยว่าขอ3 ล้านนะ
ได้ครับได้
โอเค <laughs>